สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมา ปลูกสลัดกิน แล้วก็เก็บเม็ดสลัดนะคะ ผักสลัดควรที่จะ ซื้อเมล็ดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเราควรที่จะเก็บเมล็ดผักสลัดเอง นี่จะเป็นผักสลัดที่แม่มะลิซ้อนปลูกนะคะ จะมี กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก แล้วก็แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บกินเด็ดใบกินจะไม่ตัดต้นนะคะ แล้วให้ต้นเขาสูงเรื่อยๆ เด็ดใบล่างนะคะ เด็ดใบล่างกินไปเรื่อยๆ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ย ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก แม่มะลิซ้อนก็จะ เก็บใบเขาแล้วก็ปล่อยให้ลำต้นสูงขึ้นเรื่อยๆ พอลำต้นสูงลำต้นก็จะออกดอกนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะพาไปดูว่า ผักสลัดกรีนโอ๊กเรดโอ๊กเมื่อ ออกดอกแล้วจะเป็นอย่างไร นี่จะเป็นเรดโอ๊กนะคะ เรดโอ๊กในกระถาง นี่จะเป็นดอกที่บานสีเหลืองๆแล้วเนี่ยดอกนี้ดอกตูมนะคะ ดอกนี้ดอกตูม ดอกสีเหลืองๆนี้จะบาน สวยนะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกเรดโอ๊กในกระถาง อันนี้เป็นดอกที่ เป็นดอกสีเหลืองๆเมื่อสักครู่แก่จัดแล้วก็จะ ขึ้นเป็นปุยนะคะ เปลี่ยนเป็นปุย เป็นปุยสีขาวๆ อันนี้กรีนโอ๊กก็ จะ ถ้าแก่จัดก็จะเป็นปุยสีขาวๆเช่นกัน นี่จะเป็นเรดโอ๊กนะคะ ปุยสีขาวๆนี้เราสามารถเก็บได้เลย จะหากะละมังมาวางข้างๆ แล้วก็ ใช้วิธี เขย่าเขย่าให้ เมล็ดสลัดร่วงลงก็ได้ แต่แม่มะลิซ้อนนะคะ จะใช้วิธี เด็ด เอาดอกที่เป็นปุย นี่ดอกที่เป็นปุยนะคะ ก็เด็ด ไปเพื่อ ไปเคาะเอาเมล็ด เห็นไหมคะ อันนี้ เมล็ดผักสลัดเรดโอ๊ก อันนี้เมล็ดผักสลัดกรีนโอ๊ก แม่มะลิซ้อนนะคะ จะให้ดู นี่เห็นไหมคะลำต้นในกระถางของกรีนโอ๊กเนี่ย ลำต้นเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บใบกินไปเรื่อยๆ ใบนี้เก็บกินได้ตลอดนะคะ สูงประมาณเมตรกว่าสลัดกระถางนี้ก็ใช้ไม้ค้ำไว้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใบก็แก่หมดแล้ว แม่มะลิซ้อนเก็บกินไม่ทัน ก็ปล่อยให้แก่ไป แล้วก็จะเก็บ เมล็ดที่แก่จัดเป็นปุย ผักสลัดจะเก็บพร้อมกันไม่ได้ เพราะว่าเมล็ดจะแก่ไม่พร้อมกันค่ะ ตัวที่เป็นปุยหมายถึง เมล็ด ช่อที่แก่แล้ว สำหรับช่อตุมๆสีเขียวๆจะยังไม่เก็บนะคะ จะเก็บเฉพาะช่อที่แตกแล้วก็เป็นปุย เราก็จะไปเก็บแล้วก็ฝัดเอาเมล็ดกัน
สำหรับดอกตูมที่ยังไม่แก่ เมล็ดยังไม่แก่ก็ปล่อยทิ้งไว้ ที่ลำต้นของสลัดก่อน ผักสลัดไม่ว่าจะเป็นกรีนโอ๊กหรือเรดโอ๊กจะแก่ไม่พร้อมกันนะคะ เมล็ด ดอกก็จะบานไม่พร้อมกัน จึงเป็นปัญหาว่าเราไม่สามารถตัดทั้งลำต้นได้ ต้องเก็บเฉพาะดอกที่แก่แล้ว ดอกที่เป็นปุยนะคะ เป็นปุยหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรีนโอ๊กหรือเรดโอ๊กเป็นปุยหมด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะมาเก็บ ตรงชั้นวางผัก นี่ก็จะค่ำแล้วนะคะ ค่ำโพเพแล้ว แม่มะลิซ้อนกลับจากที่ทำงาน ก็รีบเลยค่ะ รีบมาเก็บเมล็ดผักสลัด เพื่อที่จะไป เอาเมล็ดออก เก็บไว้ทำพันธุ์ปลูกตลอดปี ไม่ซื้อแล้วนะคะ ซื้อเมล็ดพันธุ์เพียงครั้งเดียว เมล็ดผักสลัดเนี่ย เวลาปลูก เก็บพันธุ์ง่ายมาก เก็บเมล็ดง่ายมาก เก็บแม่มะลิซ้อนเก็บไหมคะ ปัญหามีเพียงอย่างเดียวคือ เมล็ดผักสลัดจะแก่ไม่พร้อมกัน ตัวไหนเป็นดอกตูมๆก็เก็บไว้ พอตูมแล้วเขาก็จะบานนะคะ แล้วก็บานออกเป็นสีเหลืองๆ พอบานออกเป็นสีเหลืองๆปุ๊บ พอแก่จัดก็จะบานออกเป็นปุยฝ้าย นี่อย่างกระถางนี้นะคะ กระถางกว้างประมาณ 5 นิ้วเองค่ะ แม่มะลิซ้อนก็ปลูกสลัด แล้วก็นี่ออกดอกแล้วสูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะ เนี่ยกระถางนี้สูงประมาณเมตรหนึ่ง ก็เก็บเฉพาะตัวที่แก่จัดแล้วก็แตกออกเป็นปุ๋ยแล้ว ตัวที่ตุมๆอยู่หรือว่าดอกที่เหลืองๆอยู่ก็ยังไม่เก็บ รอทยอยเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดต้น ถ้าหมดต้นแล้วเขาไม่ได้ออกใบแล้ว เราก็เอาลำต้นเขาไปทิ้งทำปุ๋ยเลยค่ะ แต่ถ้าลำต้นแล้วก็มีใบเกาะอยู่ มีใบแตกออกมาเรื่อยๆ เราก็เด็ดใบกินไปเรื่อยๆนะคะ ผักสลัดเป็นผักที่เก็บเมล็ดพันธุ์ง่ายมาก แต่ว่ามีปัญหาตรงที่ว่าเมล็ดพันธุ์ในต้นหนึ่งจะแก่ไม่พร้อมกัน แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บไอตัวเฉพาะที่แตกเป็นปุยนะคะ แล้วก็ นำไปเก็บเมล็ด นำไปเคาะเอาปุยออก เก็บเอาเฉพาะเมล็ดผักสลัด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้ดูนะคะ นี่จะเป็นเรดโอ๊กที่ปลูกรุ่นที่2 อันนี้ก็เรดโอ๊กปลูกรุ่นที่2เหมือนกันนะคะ ก็ปลูกทดแทนเรื่อยๆ นี่จะเป็นผักสลัดนะคะ เราก็มาบี้บี้เอาตัวปุยออก เอาตัวปุยออกนี่เห็นไหมคะ นี่เป็นจะเมล็ดกรีนโอ๊กสีดำนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ช่อหนึ่งนะคะ ช่อหนึ่งของดอกช่อหนึ่งเมล็ดเยอะมากเกือบ20เมล็ดเห็นไหมคะ เมล็ดผักสลัดนี้ไม่ใช่ เก็บยากนะคะ เก็บง่าย ลองทำดูลองปลูกดู นี่จะเป็นช่อของเรดโอ๊กนะคะ เนี่ย เรดโอ๊กเมล็ดจะเป็นสีขาวนะคะ นี่เรดโอ๊กเมล็ดสีขาว ก็มีเมล็ดเยอะเช่นกัน แม่มะลิซ้อนจะเก็บแบบระบบ mix นะคะ คือเก็บผสมกันจะมีทั้งกรีนโอ๊กเรดโอ๊กแล้วก็ อีกพันธุ์หนึ่งใบใหญ่ๆ ไม่ทราบพันธุ์อะไรนะคะ ก็จะอยู่ในตระกูลผักสลัด ก็เอาตัวปุยแล้วก็ตัวช่อดอกออก เราเก็บไว้เฉพาะเมล็ดนะคะ เนี่ยก็จะ เอามือบี้บี้บี้ออก แล้วเมล็ดก็จะหล่นออกมาค่ะ การปลูกผักสลัด กินเองปลูกในกระถางหรือว่าปลูกในดินนะคะ เราไม่ได้ปลูกเพื่อ ธุรกิจ เราไม่ได้ปลูกเพื่อการค้า เราไม่จำเป็นต้องไปตัดต้นสลัดนะคะ ผักสลัดเราปลูกแค่ประมาณ 7-10 ต้นเนี่ยก็กินกันทั้งครอบครัวแล้วล่ะค่ะ 6-7 คนนี้กินอิ่มเลยนะคะ เราบำรุงรักษาดีๆ เราเด็ดใบกิน เราไม่ต้องไปปลูกเยอะ ปลูกแค่5กระถาง6กระถางนะคะ แล้วก็ ตัดใบข้างล่างกิน แล้วให้ใบข้างบนแตกออกมาเรื่อยๆ โตมาเรื่อยๆเนี่ย ก็เก็บได้กินตลอด พอต้นเริ่มแก่เราก็เริ่มปลูกรุ่นที่2ไป เริ่มปลูกทดแทนไป ไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกไม่ต้องประมาณ 8 ถึง 10 กระถางก็พอ บ้านแม่มะลิซ้อนปลูกแค่ 6-7 กระถางนะคะ พอโตจริงๆเนี่ยกินแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ แล้วก็ปลูกชดเชยรุ่นต่อรุ่น ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาว ผักสลัดก็จะงามหน่อย แต่ถ้าช่วงฤดูฝนฤดูร้อนเนี่ยค่อนข้างจะปลูกยากแต่ก็พอปลูกได้ ปลูกแล้วก็วางไว้บริเวณชายคาบ้าน นี่แม่มะลิซ้อนก็ ฝัดตัวปุยปุยออกแล้วนะคะ ปุยของดอกสลัด ที่แห้ง แม่มะลิซ้อนก็เอาเฉพาะเมล็ดนะคะ ใส่ถุงแล้วก็เขียนชื่อใส่ตู้เย็นไว้ เมล็ดผักนะคะ ถ้าเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก็ใช้ได้เป็น10 ปีนะคะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดผักทั้งกรีนโอ๊กเรดโอ๊กแม่มะลิซ้อนก็จะเก็บไว้ปลูกรุ่นต่อรุ่นปลูกได้ทั้งปี ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาบอกวิธีการปลูก ผักสลัด เพื่อ กิน แล้วก็เพื่อบำรุงรักษาลำต้นเพื่อเก็บเมล็ดนะคะ ผักสลัดเก็บเมล็ดไม่ยาก เพียงแต่ว่าเราปลูกแล้วเราก็เด็ดใบข้างล่างกินนะคะ ให้ลำต้นของสลัดสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อลำต้นเขา ครบอายุแล้วก็แก่จัดก็จะ ติด ดอกติดลูกนะคะ ติดดอกเขาเรียกว่าติดดอก พอติดดอกปุ๊บ ดอกก็จะเป็นดอกตูม แล้วดอกก็จะบานเป็นสีเหลือง พอบานเป็นสีเหลืองก็เป็นปุยฝ้าย เป็นปุยฝ้ายถือว่าแก่จัดเราก็เก็บแล้วก็ มาแกะเอาปุยฝ้ายออกแล้วเก็บเมล็ดไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เพื่อนำมาปลูก สลัดกินได้ตลอดทั้งปี วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ หรือว่าสนใจเมล็ดผักสลัดก็โทรติดต่อแม่มะลิซ้อนได้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ